ฉัน
ครับ สวัสดีครับ อยู่กับเราอีกครั้งใน Chaos Studio นะครับ กับ Buddyfight Talk เนาะก็คลิปในวันนี้ก็จะเป็น part สุดท้ายแล้วเนาะของ S-CBT03 นะครับ
Yes.
ก็จะมาพูดถึงการ์ดที่เหลือกันเนาะก็ก่อนที่ไปดูคลิปนี้กันก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปเนาะและจะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆของเราอีกด้วยครับ ส่วน Discord นะครับสามารถเข้าได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปเลยหรือที่แบนในช่องก็ได้เช่นกันครับ โอเคเนาะไปดูที่ใบแรกนะครับ ขอเริ่มที่ Legend World ใบแรกนะครับนั่นคือ มังกรราชสีห์แห่งบรรพกาลซักคาร่านะครับ เป็น monster size 1ครับ power 5,000 defense 2,000 มี1 critical มี skill ดังนี้ครับอเมไดคาฮิล่านะครับ เมื่อการ์ดไม่ถูกทิ้งจากบนมือนะครับ ดูการ์ดสี่ใบบนสุดครับนำ Legend Dragon ไม่เกิน1ใบจากในนั้นขึ้นมือครับ และที่เหลือเรียงไว้ใต้กองการ์ด เทคนี้เป็นเทคติดชื่อครับใช้ได้ turn ละครั้ง ต่อไปครับ เทคที่ 2 ก็คือเมื่อ monster Legend Dragon จะออกจากสนาม โดยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง เราสามารถนำการ์ดใบนี้จากช่อง drop นะครับ ไปไว้ใต้กองและจ่าย1พลังชีวิต1หน่วย ถ้าทำการ์ดใบนั้นยังอยู่บนสนาม ก็เป็นการ์ดใบหนึ่งที่ค่อนข้างใช้ได้เลยนะสำหรับตัวนี้ เพราะการที่เขาถูกทิ้งจากมือเราเนี่ยสามารถหาของมาทดแทนจาก
อืม
top 4ได้นะครับ แล้วก็ยังมีเอฟเฟกต์ที่สามารถเคลือบนะ แต่ว่าต้องเป็น monster นะ Legend Dragon อะที่แบบจะออกจากสนามนะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับตัวนี้ก็มีประโยชน์อยู่นะ โอเคครับ ไปที่ใบต่อไปนะจะเป็นของเสริมเมสยา Projection Shell Rook นะครับ เป็น monster size 1 power 4,000 defense 2,000 มี2 critical ครับ มีความสามารถคือความหวังของมวลประชา เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งจากบนมือครับ สามารถดูการ์ดสองใบบนสุดครับหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือเข้า gauge ครับ ความสามารถนี้เป็นความสามารถติดเทคนะครับ ใช้ได้หนึ่งครั้งต่อ turn ครับผม แล้วก็มี text Counteract ในระหว่างการโจมตีที่พลังชีวิตของเราถูกโจมตีนะครับ เราสามารถนำการ์ดใบนี้จากช่อง drop ไปไว้ใต้กองแล้วจ่ายหนึ่ง gauge ถ้าทำยกเลิกการโจมตีและ heal 2หน่วยครับถ้ามันไม่คล้ายๆตัวที่แล้วเลยวะ
อืม
เทคมันใกล้ๆกันนะก็ตัวนี้ก็จะเป็นการเสริมสาย Messiah Arm แล้วก็มันก็เป็นปกติอยู่แล้วนะที่มันจะเป็นแบบเทคประมาณนี้ แล้วก็เทคมีเทคป้องกันเรานะ เพราะเนื่องจากเราสวมแต่อาวุธอยู่แล้วไงเปิดกลางมันส่วนใหญ่ ก็ถือว่าเป็นการที่ดีเลยสามารถใช้หาของได้นะ แล้วก็ใช้ป้องกันการโจมตีได้ด้วยนะก็ถือว่า มีประโยชน์จริงๆนะครับสำหรับอันนี้ โอเคครับ ไปที่ใบต่อไปนะก็จะเป็นแบบการ์ดที่ซีรีส์ที่น่าคิดถึงนะครับ นั่นคือ Future Force DGX นะครับ เป็น item ครับ power 21,000 มี2 critical ครับ เงื่อนไขการปลดปล่อยนะครับ ก็คือเรามี monster ที่เป็นทั้ง Dragon และ Legend Dragon ในใบเดียวกันที่มีไซส์ที่มีชื่อแตกต่างกัน 3 ใบหรือมากกว่าบนสนามนะครับ ก็3บัดดี้แหละ นะครับ
อืม
การ์ดใบนี้บนสนามเราไม่สามารถถูกทำลาย ไม่ออกจากสนาม และไม่ถูกยกเลิกความสามารถด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งครับ การ์ดใบนี้สามารถโจมตีได้แม้มี Legend Dragon อยู่ในช่องกลาง Counter Act ในระหว่าง turn เราสามารถทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ ถ้าทิ้ง stand monster Legend Dragon ทุกใบบนสนามครับ และในช่องบัดดี้ของเราครับความสามารถที่ใช้ได้ turn ละครั้งมี Triple Attack ก็เป็น Future Force ที่น่าสนใจนะสำหรับใบนี้ ก็คือนอกจากเขาจะตีได้3รอบแล้ว ก็เงื่อนไขก็ไม่ได้ยากนะก็แค่เรา set up 3 buddy ได้นะครับ พอเราเป็นอยู่ในฟอร์มนี้แล้วเราสามารถบุกได้แบบหนักๆเลย แล้วก็ยังสามารถใช้ text เขาลุก monster เนาะ legend บนสนามเราได้ ยังไม่พอนะคือแบบเรายัง stand การ์ดใน buddy zone เราได้ด้วย ก็หมายความว่าเราสามารถ buddy gift เพิ่มได้อีกนะครับ ค่อนข้างเป็นการ์ดที่รุนแรงระดับหนึ่งเลยสำหรับใบนี้ เกมแต่ตัวนี้จะเน้นไม่เกมบุกเนาะ ประมาณนั้น โอเคครับ ไปที่ใบต่อไปนะก็จะเป็น Messiah Arm อีกแล้วนะครับแด่ผู้มีความรักในหัวใจนะครับ ชื่อ เป็นเวทมนต์เลือกใช้หนึ่งอย่างจากด้านล่างนี้นะครับ ความสามารถที่หนึ่งก็คือนำไอเทม Messiah Arm ไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดขึ้นมือ และสับกองการ์ดเทคที่2คือนำ monster Messiah Arm จาก drop ไม่เกินหนึ่งใบ ขึ้นมือครับ เทคที่3คือนำการ์ดในช่อง drop หนึ่งใบเข้าสู่ soul ของไอเทม Messiah Arm บนสนามครับ และเทคสุดท้ายคือเคาน์เตอร์สามารถสวมใส่ไอเทม Messiah Arm จากบนมือโดยจ่ายค่า cost ครับ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับอันนี้ ก็สามารถใช้ได้หลากหลายใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นการ search ของการขุดของ หรือว่าการยัด soul หรือว่าจะเป็นการส่งไอเทมมาเคาน์เตอร์ก็มีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ก็ถือว่าเป็นการ สารพัดประโยชน์นั่นเอง โอเคครับไปที่ใบต่อไป ใบต่อไปก็จะเป็นดาบเล่มใหม่นะครับนั่นคือ Messiah Omega Six Saber นะครับ เป็นไอเทม power 50,000 มี 5 critical ครับ Equip cost ของการ์ดใบนี้คือการวางทับไอเทมที่มีคำว่า Messiah Arm ในชื่อการ์ดของเราบนสนาม 1 ใบครับ เมื่อการ์ดนี้โจมตีนะครับ เราสามารถเราเลือกนะการ์ดที่มีคำว่า Dragon หรือมังกรในคุณลักษณะของคู่แข่งไม่เกิน2ใบครับ ถอด soul ของการ์ดที่เลือกนั้นทั้งหมดครับ แล้วก็นำ2ใบนั้นลง drop ไปเลย นะครับ แล้วก็การ์ดที่มีคำว่า Dragon หรือมังกรในคุณลักษณะของคู่แข่งนะครับ จะไม่สามารถ stand ได้จากความสามารถการ์ดมี penetrate double attack และ soulguard ก็เป็นการ์ดใบหนึ่งที่ค่อนข้างป่วนเกมอยู่นะสำหรับใบนี้นะ
อืม
ก็จะส่งกันเป็นสาย anti มังกรเหมือนเดิมนะสำหรับ deck นี้
แกนมาก่อน
ใช่ครับผม ก็แบบเกลียดจริงๆนะก็คือ เมื่อตีเนี่ยเขาก็ยังสามารถลากสองตัวหายไปในพริบตาได้ยังไม่พอ ยังเป็นการ counter deck มังกรสายตีด้วยเนาะสำหรับใบนี้ แล้วด้วยความที่คีเขาเยอะเนี่ยคือถ้าเกิดโดนไปสองทีก็ตายเลย ค่อนข้างหนักหน่วงนะสำหรับดาบเล่มนี้นะครับถือว่าเก่งอยู่นะครับ โอเคครับไปที่ใบต่อไปนะก็ยังเป็นของเซมมิสยาอาร์มอีกแล้ว Projection Shell เอียนนะครับเป็น monster size 1ครับ Power กับ Defense อย่างละ 3,000 และมี1 critical ครับ แอดนำการ์ดใบนี้จากบนมือเข้าสู่ soul ของ monster หรือไอเทม Messiah Arm บนสนามเราหนึ่งใบครับ ความสามารถต่อไปคือหากการ์ดนี้อยู่ใน soul ของ Messiah Arm นะครับความเสียหายที่เราได้รับจากความสามารถการ์ดคู่แข่งจะลดลง 2 ครับ เมื่อการ์ดที่มีคุณลักษณะมังกรบนสนามคู่แข่งถูกนำลงช่อง drop นะครับ ไม่ใช่ถูกนำลงช่อง drop เขาเรียกอะไรออกจากสนามโดยความสามารถของการ์ดเราหากการ์ดนี้อยู่ใน soul ของ Messiah Arm นะครับสร้างความเสียหายให้มันชีวิตคู่แข่งหนึ่งหน่วย ก็ combo กับไปที่แล้วได้นะครับสำหรับใบนี้เราสามารถยัดได้ปุ๊บ
อืม
แล้วคือแบบเราก็จะโดน damage จาก text น้อยลง2นะ แต่ว่าอะไรที่ลดทอนไม่ได้ก็ยังโดนอยู่ นะครับ แล้วก็อีกเทคนึงก็คือถ้าเกิดเราเห็นมอนฝั่งข้ามเนี่ยออกจากสนามนะด้วยความสามารถการ์ดเราเนี่ย ที่เป็นติด dragon กับมังกรเนี่ยก็จะสามารถ deal damage เพิ่มได้นะซึ่งใบที่แล้วมันลากลง drop ไปไงไอ้ตัวนี้ก็สามารถใช้เทคได้นะ
อืม
แล้วคือที่ความ โกงมันคือมันสามารถใส่ได้มากกว่า1ใบ
ยัดสี่ไง
ยัด4ก็คือแบบเห็นมังกรโดนลากจากเทคปุ๊บหาเอาโดนไปก่อนเลย4 damage อะไรแบบนี้
อืม
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเก่งเลยนะแล้วก็ถือว่าประยุกต์ใช้ได้ค่อนข้างง่ายสำหรับใบนี้นะเป็นการ์ดเบอร์ช่วยเพิ่ม damage ได้ดีนะครับโอเคครับไปที่ใบต่อไปนะก็จะเป็นส่วนของ อภิสิทธิ์แห่งราชันมาลิกทียานะครับเป็นเวทมนต์ cast cost คือจ่าย1 gauge ครับหากเรามี ไฟอยู่บนสนามนะครับสร้างความเสียหายสมาชิกคู่แข่ง2หน่วยหากเรามีน้ำเราได้รับชีวิต2หน่วย หากเรามีสายฟ้าอยู่บนสนามเป็นจั่ว2การ์ดติดชื่อนี้ใช้ได้เพียง turn ละ1ครั้งค่อนข้างเป็นการ์ดที่ง่ายและเก่งมากเลยนะสำหรับใบนี้
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเรา set up board ของ3 buddy ได้ปุ๊บเรียบร้อยครับได้ทุกอย่าง เร็ว2 heal 2จั่ว2ที่มันเก่งมากเพราะมันมีจั่ว2ด้วยแหละ นั่นแหละครับ
ใช่
คืออีก2อันมันเหมือนตัวเสริมแหละแต่คือมันมีประโยชน์ไง ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับใบนี้ค่อนข้างเก่งเลยนะฮะอาจจะใส่4ก็ได้เพื่อให้จั่วขึ้นง่ายเนาะใบนี้ นะครับโอเคครับไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
ใบต่อไปนักบวชแห่ง เช เชใช่ไหม เชโอเค
ครับผม
เชลิเซอร์ราคา ซูซูไซซามีนเป็น monster size 3 power 7,000 defense 7,000มี2 critical call cost คือจ่าย2 gauge เมื่อการนี้ถูกทิ้งจากบนมือเราสามารถจ่าย1 gauge ถ้าจ่าย call การ์ดนี้จากช่อง drop โดยไม่ต้องจ่าย call cost แล้วก็เมื่อการนี้เข้าสู่สนามสามารถนำ monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบกลับขึ้นมือถ้าทำทิ้ง gauge คู่แข่งหนึ่งใบและนำการ์ดส่วนของการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge มี double attack
ก็เป็นการ์ดใบหนึ่งที่ค่อนข้างง่ายๆเนาะแต่อาจจะไม่ได้เห็นสักเท่าไหร่เนื่องจากตอนนี้เขาเน้นเป็นยืน3 buddy ตัวหลักไปเลยเนาะ
ใช่
ก็อาจจะเป็นของเสริมนะหรือว่าเอาไปเล่นใน deck meme ก็ได้ <laughs> แล้วแต่ก็ถือว่าเป็นเทคที่ใช้ได้แต่ว่าก็ติดตรงที่เขายืน3 buddy แล้วไงเดี๋ยวนี้ แค่นั้นเลยนะก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้โอเคครับไปที่ไปต่อไป
ใบต่อไปผู้ส่งสารแห่งทะเลทรายบากอส มินิมูนเป็น monster size 1 power 3,000 defense 3,000มี1 critical มี text counter act ในระหว่าง turn การโจมตีใน turn คู่แข่ง หากเรามี monster ที่เป็นทั้งดากอสและเลเจนด์ดากอนในใบเดียวกันอยู่บนสนามเราสามารถทิ้งการ์ดนี้จากบนมือถ้าทิ้งยกเลิกการโจมตีจากนั้นหากเรามี monster ที่เป็นทั้งดากอสและเลเจนด์ดากอนในใบเดียวกันอยู่บนสนามที่มีชื่อแตกต่างกัน3ใบหรือมากกว่า จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ก็เก่งอยู่นะสำหรับอันนี้เหมือนเป็นการ์ดป้องกันเนาะใบหนึ่ง ที่พอใช้เสร็จแล้วถ้าครบเงื่อนไขก็ได้จั่วนะก็เป็นการ์ดง่ายๆใบหนึ่งนะครับ
แต่
แล้วก็ ใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ จริงๆเขาจะไม่เทคบนบอร์ดนะครับแต่ว่าการแค่เขาช่วยป้องกันเราได้ช่วยป้องกันบอร์ดเราได้เนี่ยก็มีประโยชน์มากแล้วนะแถมยังคืนทรัพยากรด้วยก็ถือว่าดีนะครับโอเคไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
ใบต่อไปนักรบแห่งเวรยามราตรี ดาบูกิระเป็น monster size หนึ่ง power 3,000 defense 3,000มีหนึ่ง critical มี text counter act เลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกินจำนวน monster ที่เป็นทั้ง Dragon และ Legend Dragon ใน ใบเดียวกันบนสนามเราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้บนมือถ้าทิ้งการ์ดที่เลือกนั้น จะได้รับ power -10,000จนจบ turn
ครับก็เป็นการ์ดใบหนึ่งที่เป็นสายป้องกันเนาะสำหรับใบนี้ ก็คือการให้เราเกมรับเราแข็งขึ้นนะก็มีประโยชน์อยู่แต่ว่าในสมัยนี้นั้นพลังโจมตีนั้นค่อนข้างสูงมากแล้วนะ
อือหือ
ก็อาจจะช่วยได้ไม่มาก คือคุณลด10,000ดีไม่ดีไม่ยังเหลืออีกประมาณ90,000นะไม่ใช่ ก็คือแล้วแต่ตัวก็คือแล้วแต่ deck ที่เจอนะก็ถือว่าเป็นการ์ดที่พอใช้ได้สำหรับวันนี้นะครับมันก็อาจจะเก่งกับ deck ที่มันมีมอนตัวเล็กๆแล้วตีไม่ค่อยแรงแหละนะ เดี๋ยวว่าใช้พอได้ครับสำหรับวันนี้โอเคครับไปที่ใบต่อไปดีกว่าครับ
ใบต่อไปดวงวิญญาณสายฟ้าฟาดดำลูฟเป็นเวทมนต์นำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul ของ monster Legend Dragon บนสนามเราแล้วก็หากการ์ดนี้อยู่ใน soul ของ monster เป็นที่เป็น Legend Dragon การ์ดนั้นได้รับ soulguard และเมื่อ Legend Dragon ที่มีการ์ดนี้อยู่ใน soul โจมตีที่สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งหนึ่งหน่วย
ก็เป็นการ์ดใบนี้ค่อนข้างใช้ได้เลยนะสำหรับใบนี้
อือฮึ
เพราะการ์ดใบนี้สามารถยัดได้4นะแล้วก็มีความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันให้ burn damage นะ
ใช่
ซึ่งไอ เซตของ3บัดดี้ล่าสุดมันจะมีอะไรนะแจก triple อยู่นะครับหมายความว่า ถ้าเกิดได้ตีครบก็ยิงฟรีๆไปเลย3นะครับ ถ้าคุณนึกว่าคุณใส่ให้ทุกตัวดูนะเพราะมันได้ triple ทุกตัวก็หวานกันเชียวนะครับ
อืม
ก็
อืม
เจ็บๆกันเลยนะก็ถือว่าเป็นการ์ดเสริม damage ที่ดีนะครับแต่อาจจะไม่ต้องใส่เยอะก็ได้เพราะมันเป็นแค่การ์ดเสริมนะวันนี้ นะครับ โอเคครับไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
ใบต่อไป คาร์ดินัลดับ ดับซูใช่ไหมซู
ดับช
ดับชูเออ
ูครับดับชู
หน้าการนี้หากบนสนามเรามีทั้งการ์ดที่เป็น Dragon และ Legend Dragon ในใบเดียวกันเคาน์เตอร์เลือกใช้หนึ่งอย่างจากด้านล่างต่อไปนี้หนึ่งคือเลือก Dragon บนสนามเราหนึ่งใบจนจบ turn นั้น ในระหว่างการต่อสู้ของการ์ดที่เลือกนั้นทำการโจมตีที่ไม่ใช่ link attack คู่แข่งไม่สามารถใช้เคาน์เตอร์ได้และเทคที่สองคือเลือก Dragon หนึ่งใบบนสนามเรา จนจบ turn นั้นการ์ดนั้นได้รับไอ้ defense +10,000และ counter attack
ก็เป็นการ์ดเชิงประยุกต์นั่นเองนะสำหรับใบนี้ก็สามารถทำให้เราบุกได้ง่ายดายขึ้นเนาะถ้าเกิดแบบเราไม่ลิงก์อย่างเนี้ยแล้วก็ตรงเงื่อนไขครับเราสามารถเพิ่มให้แบบมอนกลางเราถึกๆนะไม่มันยังไม่จำเป็นต้องเป็นมอนกลางนะแต่ว่า นึกในสภาพแบบการป้องกันจริงๆอะเนาะ ก็ทำให้ตัวแท้งเราถึกขึ้นนะแล้วก็รับ
อือฮึ
การโจมตีได้แล้วก็สวนอะไรแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้สำหรับใบนี้ก็ถือว่าเป็นการที่ค่อนไปทางประยุกต์ใช้ได้ค่อนข้างดีเลยนะสำหรับใบนี้เนาะ นะครับผม โอเคครับไปที่ใบต่อไป
ใบต่อไปเคมาซาซิโนคิมะเป็นเวทมนต์ร่ายการนี้ได้หากเรามี monster ที่เป็นทั้ง Dragon และ Legend Dragon ในใบเดียวกันที่มีชื่อแตกต่างกัน สามใบหรือมากกว่าอยู่บนสนามเคาน์เตอร์นำ Legend Dragon หนึ่งใบจากช่อง drop เรากลับขึ้นมือและนำการ์ดในช่อง drop เราทั้งหมดกลับเข้ากองการ์ดและสับกองการ์ดเราสามารถร่ายการ์ดใบนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่งเกม
ก็เป็นการ์ดที่เทคมันดูไม่แรงถึงขั้นหนึ่งครั้งหนึ่งเกมนะแต่ว่าก็ถือว่ามีประโยชน์นะสำหรับใบนี้
อุ๊ย
เพราะคือเราสามารถกด legend อะไรก็ได้จาก drop อะที่เป็นเขาบอกแค่ legend นะคืออะไรก็ได้ ขึ้นมือ
เออ
แล้วก็เก็บ drop นะหมายความว่าไอ้พวกให้เราทิ้งไปอะเพื่อให้แบบเทคอะไรเกิดเนี่ยเราก็จะเก็บเข้าไปกองเพื่อเอามาเล่นใหม่ได้นะ
อืม
ก็ถือว่าทรงพลังเลยสำหรับใบนี้นะครับแต่ว่าน่าเสียดายที่มันเบามันดูไม่มีอะไรหน่อยนะมันดูกักอะ นะแต่ก็ถือว่าใช้ได้ประมาณหนึ่งนะโอเคครับไปที่ใบต่อไป
ใช่ แล้วต่อไปความรู้สึกที่ฝากไว้กับดาบเป็นเวทมนต์เซต โซ่ของเมสยาอาร์มทุกใบบนสนามเราไม่สามารถถูกถอดโดยความสามารถการคู่แข่งได้และมีเทคเคาน์เตอร์แอคคือ ในระหว่าง attack phase ทั้งสองฝ่ายเลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งที่มีคำว่า มังกรหรือ dragon ในคุณลักษณะหนึ่งใบเราสามารถทิ้งเมสยาอาร์มจากบนมือเราหนึ่งใบถ้าทิ้งนำการ์ดที่เลือกลงช่อง drop ความสามารถนี้ใช้ได้เพียงครั้งต่อหนึ่ง turn
ก็เป็นการ์ดเซตใบหนึ่งที่น่าสนใจนะสำหรับใบนี้นะเพราะแบบตัวเขาเนี่ยสามารถทำให้แบบ
อือฮึ
มันเดือดอะ <laughs> คือแค่การที่มีการถอดโซนนี่ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับมันก็คือพื้นฐานสมัยนี้แล้วอะ
แต่
นะครับ
อืม
แล้วก็จะมีเทคที่เป็นจุดขายเลยก็คือการที่สามารถ target dragon หรือมังกรเนาะ แล้วก็สามารถจ่ายเงื่อนไขปุ๊บแล้วก็ ลากลง drop ไปเลยนะครับ ซึ่งมันถึงมันติดวันปืนแล้วเนาะแต่ว่าก็มีความเก่งก็คือเราสามารถเซตได้หลายใบนั่นเองนะ
ใช่
ก็คือเราสามารถเป็นจังหวะ พลิกเกมได้หลากหลายเลยนะแล้วคือแบบ มันค่อนข้างเก่งอ่ะนะแต่ว่าผมแนะนำนะก็เซตบนสนามใบสองใบแค่นั้นมากสุดนะ
อือฮึ
เพราะมันจ่ายเกรดไงก็ถือว่าใช้ได้คุ้มค่าแล้วนะ ก็อาจจะใช้ตัดเกมก็ได้บางทีมันเป็นตัวแบบตัวเก่งๆเขาไงแต่ว่าไม่มีการถอด soul อย่างนี้ไม่มีการออกจากสนามก็ ไม่ใช่มีการถอด soul ไม่มี soulguard นะก็แก้มันได้เนาะก็ถือว่าเก่งเลยสำหรับใบนี้นะครับโอเคครับนั้นไปดูต่อที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
ข้อต่อไป อาวุธยุทธการเดนเจอร์ลัสพัดพัดเป็นมอนสเตอร์เซต3 power 15,000 defense 15,000มี3 critical คอร์สนำมอนสเตอร์เดนเจอร์ลัสเอจี้ที่มีชื่อแตกต่างกันบนสนามเราสองใบหรือมากกว่าเข้าสู่โซนการนี้และจ่ายสองเกจ เคาน์เตอร์เอ็กสามารถจ่ายพลังชีวิตสองหน่วยถ้าจ่ายคอร์สนี้จากมือทับเดนเจอร์ลัสเอจี้บนสนามเราหนึ่งใบโดยไม่จ่ายค่าคอร์ส เมื่อการนี้เข้าสู่สนามเลือกมอนสเตอร์เดนเจอร์ลัสเอจี้ในโซนของการนี้ไม่เกินหนึ่งใบการนี้จะได้รับความสามารถทั้งหมด ของการ์ดนั้นที่เลือกจนกว่าจะออกจากสนามการนี้มีโซกา
ก็เป็นการ์ดใบหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจใช่ไหมครับสำหรับตัวนี้ คือตัวนี้เขาสามารถเรียกได้โดยปกติก็ได้คือแบบกิน2ใบเนาะที่เป็นแบบ2ใบขึ้นไปที่เป็นเดินตลาดเวจี้หรือ
อืม
แล้วจะสังเกตเนาะหรือเราจะใช้เทคเคาน์เตอร์แบบกระโดดลงมาก็ได้นะครับ ซึ่งถ้ากระโดดเนี่ยคือไม่ต้องจ่ายค่าคอร์สนะเราอาจจะไปทับหม้อแกงกะหรี่ก็ได้ แล้วก็ถ้าเข้ามาเนี่ยเราก็จะก๊อปการ์ดใน
อืม
soul เนาะก็ไปก๊อปหม้อแกงกะหรี่ต่อก็คือเหมือนได้หม้อแกงกะหรี่ที่ใบใหม่อ่ะ นะครับ
อืม
แล้วก็คือแบบมันก็ ต่อการโจมตีได้หรือหลบเทคอะไรพวกนี้ได้ไงเพราะเราเคาน์เตอร์มานะ ก็ถือว่าเป็นการ์ดเป็นที่น่าสนใจแล้วก็เก่งใช้ได้เลยสำหรับใบนี้นะครับโอเคครับไปดูที่ใบต่อไปดีกว่าครับ
มาจะไปหาดฝึกหัดทางคอนเป็นมอนเตอร์ศูนย์ power 2,000 defense 2,000มีหนึ่งคิคอลแอนเจลเบจี้ในช่องกลางของเราได้รับ penetrate และ counter attack counter attack ในระหว่าง attack phase ของเราเลือกมอนสเตอร์ในจัดเวจี้ที่มีไซส์เดิมเป็นสามบนสนามเราหนึ่งใบสามารถนำการนี้บนสนามเข้าสู่โซการนั้นได้ถ้าทำแสดงการที่เลือกเมื่อการนี้ถูกทำลายนำการบนสุดประกอบการเราเข้าสู่ช่องเกตและได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วย
ก็เป็นการ์ดเสริมเนาะก็ ถือว่าดีนะเพราะว่าแบบเดจดัดเวจี้เรามันจะได้ penetrate เนาะครับเคาน์เตอร์เนาะในช่วงช่องกลางอ่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดตัวนี้สามารถนำเข้า soul ได้ระหว่าง attack phase เราเนี่ยแล้วก็ทำให้แบบไซส์3ดั้งเดิมตัวนั้นอะที่ได้เข้า soul ไปลุกขึ้นมาก็อาจจะเล่นกับตัวที่แล้วก็ได้หรือเล่นกับหม้อแกงกะหรี่ก็ได้แล้วก็เทคล่างคือเมื่อถูกทำลายก็อาจจะไม่ได้ใช้ตอนที่อยู่ข้างนอกอาจจะไปอยู่ในหม้อแล้วนั่นแหละ นะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างใช้ได้นะถือว่าเก่งเลยนะสำหรับไซส์สวย
อืม
โอเคครับเป็นที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
ในต่อไปคนแม่นปืนต้นหอมเป็นมอนเตอร์เซนหนึ่ง power พัน defense 1,000มีหนึ่ง critical เมื่อมอนสเตอร์ในจระเข้ที่เมื่อเราถูกจะถูกทำลายโดยความสามารถการคู่แข่งสามารถจ่ายพลังชีวิตหน่วยถ้าจ่ายกันนั้นจะพุ่งถึงมาฐานโต ก็เมื่อการนี้ถูกทำลายทำลายการ์ดฐานคู่แข่งหนึ่งใบ
ก็เป็นการ์ดใบหนึ่งที่ค่อนข้างใช้ได้แต่สำหรับใบนี้นะ ก็คือถ้าสมมติเราไปอยู่ในหม้อละเพราะส่วนใหญ่เราจะยืนหม้ออยู่แล้วยืนหม้อหรือก็ผัดผักเมื่อกี้นะ
อืม
ก็คือเราจะสามารถที่จะจ่าย1 life เนาะเพื่อในเกตการทำลายแบบจากเทคของฝั่งข้ามได้นะแบบมอนเราโดนยิงอย่างเนี้ย สมมุติหม้อเราโดนเทคยิงมาเราก็สามารถจ่าย1 life เพื่อไม่ออกจากสนามได้ก็ถือว่ามีประโยชน์แล้วเนาะ
อืม
แล้วคือมันไม่ออกจากสนามเขตแต่ว่ามันยังนับว่าถูกทำลายอยู่เทคไออะไรนะถูกทำลายข้างล่างก็ยังติดอยู่
ทำลาย ทำลาย อืม
แล้วก็คือแบบมันไม่ใช่มีแค่ของตัวนี้ไงอาจจะมีของตัวอื่นด้วยก็แบบติดรัวๆเนี่ยแล้วก็ตัวนี้ก็ยิงการ์ดบนสนามนะการ์ดอะไรก็ได้ด้วยของคู่แข่งนะ
อืม
ถือว่ามีประโยชน์มาก
ดี
ใช่ ถ้าสมมติมี4ใบจะติด4รอบเลยปะ ตัวละรอบโอเคครับก็ถือว่าใช้ได้เลยโอเคครับไปดูที่เราต่อไปครับ
มาต่อไปผู้เชี่ยวชาญพิเศษถั่วลันเตา มอนเตอร์เซนหนึ่ง power 3,000มีสองมี defense 2,000มีสอง critical มอนเตอร์ในจระเข้ทุกใบบนสนามเราไม่ถูกนำกลับขึ้นมือโดยความสามารถการคู่แข่ง เมื่อการนี้ถูกทำลายทำการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบกลับขึ้นมือ
ก็เล่น combo ตัวที่แล้วได้นะ ก็คือ
อืม
เอาไว้ตัวนี้ไปใส่ soul กับหม้อสักใบหรือวัดผักอ่ะ แล้วก็จะทำให้แบบไม่โดนถอด soul เนาะไม่ใช่ไม่โดนถอด soul ไม่โดนยกขึ้นมือ
กลับขึ้นมือ
แล้วคือถ้าสมมติตัวนั้นถูกทำลายนะสมมติหม้อหรือผัดผักถูกทำลายแล้วมันก๊อปเทคไอ้พวกนี้ไว้ก็แบบทั้งยกทั้งยิงอะไรนะโอ้โห
อืม อืม
เดือดเดือดเลยนะแบบเป็นรีมูเวอร์ที่ใช้ได้เลยนะครับโอเคครับไปต่อไปดีกว่าครับ
ใบต่อไปอินออเนียนสไนเปอร์เป็นการ์ดเป็นมอนใช้คอร์สจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยเลือกใช้งานเคาน์เตอร์เลือกใช้งานหนึ่งอย่างจากด้านล่างสามารถเรียกใช้ได้เพียงครั้งละครั้งอย่างแรกคอมมอนเตอร์ดันจรัสเวจี้จากบนมือของเราไม่เกินหนึ่งใบและจะเข้าคอร์สอย่างที่สองทำลายมอนเตอร์บนสนามแข่งหนึ่งใบ
ก็เป็นการ์ดใบหนึ่งที่ถือว่าใช้ได้อยู่นะก็คือสามารถใช้เคลียร์บอร์ดก็ได้แบบมันอาจจะแบบมีจังหวะที่ได้ยิงอยู่ไงแบบยิงเคลียร์บอร์ด หรือ
อืม
เราจะไปเล่นเสกเดจรัสวิจี้บางตัวก็ได้อย่างเช่นเราอาจจะเสกตัวมาเพิ่มเช่นหัวหอมหรือตัวอะไรก็ตามมันมีเยอะแยะ <laughs> ผักอะ เสกหม้อก็ได้เสกอะไรก็ได้จากมันมือนะแล้วก็คืออาจจะต่อ combo ไงเพิ่มรอบตีอะไรก็ได้มีประโยชน์ค่อนข้างเยอะสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเก่งเลยนะครับโอเคครับไปเริ่ม
อืม
ใบต่อไปที่ Darkness กันดีกว่า
ใบต่อไปมังกรปีศาจทุกขเวทนาเบียเรียน เป็นมอนเตอร์ให้สาม power 13,000 defense 13,000มีสาม critical คอร์สมังการนี้ทับมอนเตอร์ที่มีคำว่าเบล ในชื่อการ์ดในชื่อการ์ดผู้สนามเราหนึ่งใบและจ่ายสอง gauge counter act หากเรามีความชีวิตหนึ่งหน่วย call การ์ดนี้จากมือโดยจ่าย call cost มอนเตอร์มังกรปีศาจทุกใบบนสนามเราจะไม่ถูกทำลายไม่ถูกนำกลับขึ้นมือและไม่ถูก critical จากความสามารถการคู่แข่งหากเรามีความชีวิตหนึ่งหน่วยมอนเตอร์มังกรปีศาจทุกใบบนสนามเราได้รับ penetrate และ critical ของการนั้นกลายเป็น666การนี้มี move super attack และ soulguard
ก็เป็นเบเรียลร่างที่เก่งขึ้นค่อนข้างมากเลยเนาะสำหรับตอนนี้ คือมันค่อนข้างเป็น surprise shot นิดนึงตรงที่สมมติเราใช้เบเรียลลูดเขาไปแล้วแบบเฮ้ยยังไม่ตายเหรอเราสามารถสเปรย์ตัวนี้ออกมาได้นะเพราะขอแค่พลังชีวิตเราหนึ่งหน่วยเนาะก็โดดออกมาได้ละ
อืม อืม
แล้วก็ด้วยความที่เขาอะเคลือบมันค่อนข้างเก่งมากเลยไม่ถูกทำลายไม่โดนยกไม่ลดคีนะก็แปลว่า666นี่ยังไงก็คือได้อยู่แล้วนะครับ
อืม
และความเก่งอย่างหนึ่งของเขาก็คือถ้าเบเรียลเนี่ยปกติเขาจะบวกให้แค่ตัวเองนะกลายเป็น666ครับมีเพนเนาะแต่ตัวนี้เขาแจกให้ทุกใบที่เป็นมังกรปีศาจ
อืม อืม
หมายความว่าทั้งบอร์ดเราจะ666คีทุกตัวเลยที่เป็น monster มังกรปีศาจ แบบมันหนักมากเลยนะแล้วคือแบบมีเคลือบแบบไม่โดนทำลายไม่โดนยกอีกเดือดอ่ะคือแบบเอ้ยผัดผักทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับวันนี้ถือว่าเก่งเลยนะก็ใครที่เล่นสายนี้ก็สามารถเอาไปใส่ได้เนาะก็ไปดูใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
ใช่
ไปต่อไปเดียบลอสรีชาร์เจอร์เป็นการ์ดเวทมนต์ cast cost คือจ่ายพลังชีวิต2หน่วยแต่ถ้าเรามีพลังชีวิต1หน่วยร่ายการ์ดนี้ได้โดยไม่ต้องจ่าย cast cost text คือนำ top 2ใบเข้าสู่ช่อง gauge จากนั้นหากเรามีพลังชีวิต6หน่วยหรือต่ำกว่าจั่วการ์ด2ใบใช้ได้1ครั้งต่อ1 turn ครับ
ก็เป็นการ์ดใบหนึ่งที่น่าสนใจนะสำหรับใบนี้เนาะ เพราะใบนี้นี่แบบ ค่อนข้างเก่งเลยนะไม่คือมันไม่จำเป็นต้องเล่นกับในสายของ ไอ้มังกรปีศาจก็ได้ไงนั่นแหละ มันสามารถเล่นกับทุกอย่างที่เป็น Darkness ได้เลยนะแล้วก็คือแบบมัน so strong อ่ะใบนี้2 gauge 2จั่วนะ ก็คือไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมไม่มีอยู่
ไอเทคขบวนนั่นจะมีไม่มีก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น
มัน ใช่ครับมันจะไปเสริมแบบตัว deck หลักเขาไงว่าแบบ
อืม
ไล่ฟรีนะถ้าเกิดเป็นแบบหนึ่ง life นะแต่มันเล่นกับ deck อื่นได้ก็ถือว่ามีประโยชน์นะหลาย deck ก็ พลังชีวิตมันเฟ้ออยู่แล้วไงก็สามารถฮิวขึ้นมาได้ประมาณนั้นโอเคครับไปต่อที่ใบต่อไปดีกว่าครับ
ไปต่อไปมังกรปีศาจจอมตะกละกัตโทนี่เป็น monster size 3 power 8,000 defense 5,000มี2 critical ไม่มี call cost หากพลังชีวิตเรามี6หน่วยหรือต่ำกว่าไซส์ของการ์ดนี้บนสนามลดลง3ลดลง3มี text counter active คือหากพลังชีวิตเรามี6หน่วยหรือต่ำกว่าเลือกการ์ดหนึ่งใบของบนสนามคู่แข่งเราสามารถนำการ์ดนี้บนสนามลงช่อง drop ถ้าทำลายการ์ดที่เลือกหากทำลายทิ้ง gauge หนึ่งทิ้ง gauge ของคู่แข่งหนึ่งใบและคู่แข่งเลือกทิ้งการ์ดบนมือตัวเองหนึ่งใบ อีกเทคอย่างหนึ่งคือเมื่อการที่โจมตีหากเรามีพลังชีวิต6หน่วยหรือต่ำกว่าจะจบ turn นี้จะได้รับ double attack ใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn
ก็เป็นการ์ดใบหนึ่งที่ค่อนข้าง support นะตัวนี้
อืม
เนื่องจากเขาเป็นไซส์3นะครับแต่เขามี reduce size เขาสามารถยืนคู่กับตัวหลักของเราอย่าง เบเรียลได้นะแล้วก็การ์ดใบนี้ยังมีเอฟเฟกต์ที่ป่วนเกมได้นะใน
อืม
text counter ซึ่งอาจจะเป็นแบบรอจังหวะที่เขา target แบบนี้พอดีก็ได้แล้วก็แบบสวนไปเลยนะ แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งตัวที่สามารถตีได้2รอบนะเพราะมี double attack จากเทคล่างเนาะ นะครับเราอาจจะยืน2ตัวเลยก็ได้แต่ว่าก็เป็นการ์ดใบหนึ่งที่กลางๆไม่ได้เก่งมากนะสำหรับใบนี้
อืมไม่ได้วูบาอะไรนะ
เป็นการ์ดป่วนเกมซะมากกว่าก็พอใช้ได้โอเคครับไปดูที่ใบต่อไปดีกว่าครับ
อืม ใบต่อไป Buddy Pride เป็นการเวทมนต์เป็นการเวทเซตที่ไม่มี cast cost ความเทคคือความสามารถของมังกรปีศาจทุกใบบนสนามไม่สามารถถูกยกเลิกได้จากการของคู่แข่ง เมื่อ monster เข้าสู่สนามเรานำ top หนึ่งใบเข้าสู่ช่อง gauge จากนั้นหากเรามีพลังชีวิตหนึ่งหน่วยนำ top หนึ่งใบเข้าสู่ช่อง gauge และจั่วการ์ดหนึ่งใบ
ก็เป็นการ
Buddyfight สามารถเซตได้หนึ่งใบหนึ่งใบในสนาม
ขออภัยครับก็เป็นการ์ดหนึ่งใบที่ค่อนข้างใช้ได้นะสำหรับวันนี้ แต่มันจะเน้นไปทาง deck ของมังกรปีศาจเป็นหลักนะ
ครับ
เพราะแบบมังกรปีศาจเขาเล่นเลือดหนึ่งไงเป็นส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเล่นเบเรียวนะ
อืม
ก็จะเป็นการ์ดที่เสริมให้ไม่โดนใบแล้วก็แบบ มีในส่วนของการชาร์จ gauge นะก็ให้เราหนึ่ง life เนี่ยเราลงมังกรปีศาจมาลงอะไรก็ได้แหละได้2 gauge 1จั่วนะส่วนใหญ่มันจะเสริมมังกรปีศาจนะเพราะ deck อื่นมันยืนหนึ่งไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่อยู่แล้วไง นะครับก็ยังมีเดร์เดวิลที่เป็นการ์ดมีใบหนึ่งที่สามารถเล่นได้แต่ก็ตลกไปนะครับ โอเคครับนั้นไปต่อที่ world ต่อไปเลยดีกว่า world สุดท้าย
อืมเบอร์เป็น Star Dragon
ครับผม
มา มังกรทำลายทิ้งเป็น monster size 0 power defense อย่างละ2,000มี1 critical ไม่มี call cost เมื่อการนี้เข้าสู่สนามในช่องขวานทำ top หนึ่งใบเข้าสู่นำ top หนึ่งนำ top deck เข้าสู่ช่อง gauge ตามจำนวนมังกรทรงกลมฟ้าใบอยู่บนสนามเรา จากนั้นหากเรามี monster มังกรทรงกลมฟ้าบนสนาม3ใบหรือมากกว่าจั่วการ์ดหนึ่งใบ อย่างที่สองคือหากเข้าสู่ช่องซ้ายเราได้พลังชีวิตตามจำนวนมังกรทรงกลมฟ้าทรงไอเหมือนเทคบนแต่เป็นพลังชีวิต แล้วก็ เป็นจั่วการ์ดหนึ่งใบเหมือนกันครับ
ก็เป็นการ์ดใบหนึ่งที่ค่อนข้างใช้ได้เลยนะสำหรับใบนี้ ก็คือสามารถชาร์จเตรียมทรัพยากรเพิ่มได้นั่นแหละ
เอาทรัพยากรแล้วเลือด
นะ ใช่แล้วก็คือแบบมันก็ได้ของคืนมาแล้วคือแบบตัวมันก็ค่อนข้างเล่นง่าย นะครับ ก็ถือว่าดีเลยสำหรับใบนี้นะครับ แล้วคือแบบมันแบบค่อนข้างได้ของเยอะ
อืมได้เท่าไหร่มันนับตัวเองหรือเปล่า
เขาบอกว่า ตาม monster มังกรทรงกลมฟ้าใบอื่นครับก็คือแค่ใบอื่น
ก็ได้อยากได้มากถึงที่สอง
นะครับ ใช่ครับแต่ว่าก็ถือว่าดีเพราะแบบมันไอ้นี่ไงแบบ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอา heal หรือเอา gauge ตัวนี้ฮะแล้วก็เทคไม่ติด once per ด้วยคือเราสแปมได้
สแปมได้
ก็ถือว่าเก่งอยู่นะสำหรับไซส์ศูนย์ตัวนี้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับที่เราจะไปเลยดีกว่าครับ
อ่ะไปต่อไป Emperor Russell Scepter เป็น monster size 3 Power Defense อย่างละ7,000 มี2 Critical Call Cost คือจ่าย2 gauge แนะนำ top 1ใบเข้าสู่ของการ์ดใบนี้ หากเรามี monster ที่มีควบคุมอยู่บนสนาม ไซส์ของการ์ดนี้ลดลง 2 และ Drug Metal ทุกใบบนสนามได้รับ Power บวก3,000 Defense บวก3,000 ตามจำนวนช่องที่ถูกคุมของเรา Drug Metal ทุกใบบนสนามจะไอ้ Drug Metal ทุกใบในสนาม ในไอ้ มันติดคำว่าในสนาม
ครับ
มา Drug Metal อ่ะอันนี้อ่านแล้วใช่
อ่ะ
Drug Metal ทุกใบในสนามในช่องควบคุมจะไม่ถูกทำลายและไม่ถูกนำกลับขึ้นมือมี Double Attack และ soulguard ครับ
ก็เป็นการ์ดใบนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะสำหรับใบนี้เนาะ คือด้วยการที่เขาสามารถ buff stack ให้ไอ้พวกตัว ที่มันไปควบคุมได้ ยังไม่พอนะก็คือแบบ มันแบบยังสามารถเพิ่มความถึกให้พวกนั้นได้ มันไม่โดนทำลายกับไม่โดนยกไง นะ แล้วตัวเองเขาสามารถลดเป็นไซส์หนึ่งได้ก็สามารถทำให้ยืนได้ง่ายขึ้นนะ ก็ถือว่าเป็นใบหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งและน่าสนใจเลยสำหรับใบนี้นะครับ โอเคครับ ไปที่ใบต่อไปเลยดีกว่าครับ
ใบต่อไป Formation Selector เป็นการ์ดเวทมนต์ cast cost คือนำการ์ดบนมือหรือในช่อง drop หนึ่งใบเข้าสู่การ์ดใบนี้เป็นการ์ดที่เป็นเวทเซตเป็น counter active คือเลือก monster ที่มีคำว่า cross ในชื่อการ์ดในช่องกลางของเราหนึ่งใบจนจบ turn นี้ การ์ดนั้นได้รับ Galaxy Formation หรือ Galaxy Formation Dragon หนึ่งอย่างจาก ในส่วนของการ์ดนี้ความสามารถนี้ใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn การ์ดใบนี้มี soulguard ครับ
ก็เป็นการ์ดเชิงประยุกต์ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะสำหรับใบนี้ ก็คือการ์ดใบนี้สามารถทำให้ cost ของเรานั้นมีความหลากหลายในเทคมากขึ้นนะ คือปกติเราอาจจะมีตัวหลักตัวหนึ่งแบบที่มันเป็นเชิงป้องกันก็ได้ เราอาจจะใส่การ์ดแบบเชิงโจมตีให้ใบนี้ แล้วก็เลือก cost เราทำให้ cost เราสามารถใช้ Galaxy Formation หรือ Galaxy Formation Dragon ได้มากกว่าหนึ่งอันเนาะก็ถือว่าเก่งขึ้นนะครับ แล้วเอาแบบเอาจริงก็ cost มันก็เก่งอยู่แล้วแหละแต่ว่านั่นแหละนะก็ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับใบนี้นะครับ โอเคครับไปที่ใบต่อไปครับ
ใบจะเป็นใบสุดท้าย
ใช่ครับ
ใบสุดท้ายก็คือ Seek Swang เป็นการเวทมนต์รายการนี้ได้เมื่อเรามี monster ควบคุมอยู่บนสนาม มี text counter คือได้ใช้หนึ่งอย่างจากสองอย่างนี้อย่างแรกคือ stand monster Drug Metal หนึ่งใบบนสนามเราจากนั้นหากการ์ดที่ถูก stand อยู่ในช่องที่ควบคุม จะสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งหนึ่งหน่วยจนจบ turn นี้คู่แข่งไม่สามอย่างที่สองคือจนจบ turn นี้คู่แข่งไม่สามารถ call monster จากความสามารถของการ์ดได้ครับ
ก็เป็นการ์ดใบหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งและน่าสนใจเลยนะสำหรับใบนี้ คือเทคแรกเนี่ยก็มีประโยชน์มากก็คือสามารถเสริมแนวบุกเราให้แบบ เราปิดเขาได้ง่ายขึ้นนะใบนี้ แต่อันที่น่าสนใจจริงๆคือเทค2ครับสามารถ anti ไม่ให้เขา call monster จาก text ได้ก็แก้ได้หลาย deck มาก ถ้าจะให้พูดคือแก้ deck หนึ่งได้เลยใช่ไหมคุณเจมส์ Deck นั้นอะ deck ที่โดนแกงบ่อยๆอ่ะนะก็ประมาณนี้สำหรับบล็อกนี้เนาะ ก็ถือว่าการ์ดค่อนข้างเยอะแล้วก็มีการ์ดเก่งอยู่เยอะเลยครับสำหรับใบนี้ ไอ้กล่องนี้นะก็น่าจะเป็นบล็อกสุดท้ายแล้วที่เป็นของญี่ปุ่นเนาะที่เป็นแบบการ์ดหลักนะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับ
อือฮึ
การ์ดในวันนี้นะก็ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ไปเช่นเคยนะกระดิ่งไลค์ด้วยก็ดีครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากสอบถามอะไรอยากแนะนำอะไรอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะอ่านอยู่เสมอก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปในวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ